เมื่อเสียงระฆังดังหลังเลิกเรียน ศึกความรักของทั้งคู่ก็ได้เริ่มขึ้น
อาราอาราโลกนี้มันกลมจริงๆเลยเนาะว่าไหม ซาซาฮาระคุง วันนี้กลับบ้านคนเดียวแล้วเหรอจ๊ะ
ไงคุณชิโรงาเนะ
อาราอารามีเด็กน้อยที่น่าสงสารกำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยล่ะ
แบบนี้เองสินะ
จะจ้องหาพระแสงระยะ
ตอนนี้จะเล่นตามน้ำหล่อนไปก่อนละกัน ใช่แล้วล่ะครับ ผมกำลังใช้ชีวิตวัยรุ่นมัธยมมปลายอยู่ งั้นถ้าไม่รังเกียจ จะเดินกลับบ้านกับผมไหมล่ะครับ
อะไรนะยะ งะไงถึงกลายเป็นเรื่องชวนกลับบ้านไปได้กันล่ะนะนายพูดแบบนี้ก็เหมือนกับฉันตั้งหน้าตั้งตารอกลับบ้านกับนายสิยะ
ก็จริงไม่ใช่เหรอ ผมเห็นคุณรอผมอยู่ข้างนอกห้องตั้งนานแล้วนะ
อะอืม งั้นถ้านายอยากจะกลับบ้านกับฉันใจจะขาดหรือไม่มีเพื่อนกลับด้วยฉันจะกลับเป็นเพื่อนนายก็ได้พอดีฉันมีงานอดิเรกเป็นอาสาสมัครนะนะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นคุณอาสาสมัครครับ ช่วยกลับบ้านเป็นเพื่อนกับผมจะได้ไหมครับ
เออ ชช่วยไม่ได้จะกลับด้วยกันแล้วกัน
ดูเหมือนว่า ผลลัพธ์ในวันนี้กันเลยดีกว่านะคุณชิโรงาเนะคงจะเสมอกันงั้นสินะ
งั้นก็กลับ
เมื่อกี้เป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ
หลายวันก่อน
เอ่อคุณครับ ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ชอบคุณนะครับ ผมว่าคุณควรจะพอแค่นี้ก่อนจะได้ไหมครับ
จู่ๆก็โผล่พรวดเข้ามา มันเสียมารยาทจริงๆนะ ไม่เห็นหรือไงว่าผมกำลังคุยกับเด็กคนนั้นอยู่
คุณช่วยหยุดคุกคามเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่หน้าร้านของผมสักทีจะได้ไหมครับ ดูยังไงคุณก็เหมือนจะตามจีบเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เหรอครับ ถ้าคุณยังไม่ยอมแล้วก็ ผมจะโทรหาตำรวจนะ
เออ <laughs> ผมไม่ได้จะคุกคามหรือจะตามจีบเธอสักหน่อย งั้นรอสักครู่นะ ดูนี่ซะก่อน นี่ไง ผมทำงานที่นี่ นี่ครับนามบัตรของผม จริงๆแล้วผมกำลังหานางแบบนิตยสารหน้าใหม่อยู่น่ะ พอเห็นเด็กคนนั้นแล้วคงไปเป็นตัวท็อปของวงการได้ไม่ยากแน่
ที่พูดมาโกหกสินะครับ ทำท่ามาเป็นแมวมองหานางแบบ คุณกำลังโกหกอยู่สินะ
เอาอะไรมาวัดล่ะครับว่าผมโกหก
แค่มองดูก็รู้แล้วแหละ ผมแค่มองดูลักษณะของคุณก็รู้แล้ว
โรคจิตนั่นไม่เห็นเหมือนที่พูดกับฉันเมื่อกี้เลย
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง สำเนียงการพูดคนคันไซสินะ สูทที่ใส่ก็ยับ มีกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆ เวลาพูดปากสั่น แถมเหงื่อยังไหลออกเล็กน้อย การเคลื่อนไหวของรูม่านตา ลมหายใจสั้นและถี่ คุณน่ะ จริงๆแล้วเป็นนักศึกษาใช่ไหมล่ะ
บ้ากันนะ
คุณเป็นคนคันไซสินะ เรียนก็ไม่เรียน เอาแต่เที่ยวเล่นไปวันๆ ทำตัวเสเพไปวันๆ จนไม่นานมานี้ พ่อแม่ก็ไม่ส่งเงินมาให้แล้วสินะ
แกรู้รู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน
เสร็จแล้วแหละ แค่จีบหญิงไม่ติดถึงกับทำนามบัตรปลอมขึ้นมา กลับไปปรับปรุงตัวน่าจะง่ายกว่าจีบหญิงนะผมว่า
ฮะเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ พูดจาอวดดีแบบเนี้ยแกคงอยากจะเจ็บตัวมากสินะ
เห็นร้านขายหนังสือมือสองอยู่ที่ตรงนั้นไหม พอดีว่าผมทำพาร์ทไทม์อยู่ที่นั่นน่ะ
ฮะ
แถมเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ที่หน้าร้านก็เพิ่งจะติดกล้องวงจรปิดมาด้วยสิ สมัยนี้เนี่ย ที่ไหนก็อันตรายไปหมดเลยว่าไหม พูดมาขนาดนี้แล้ว เอายังไงดีครับ พอจะเดาสถานการณ์ออกอยู่สินะ
เชอะ
ถึงจะเป็นกล้องปลอมแต่ก็ได้ผลอยู่แฮะ
เออ คือว่า
โอ้ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เอ๊ะ ชุดนักเรียนมัธยมปลายโรงเรียนเดียวกัน ผมยาวสีเงินไม่เหมือนคนญี่ปุ่น มีดวงตาสีฟ้าสวย เมื่อกี้มัวแต่สนใจเจ้านั่นเลยไม่ได้สังเกตเธอเลยแฮะ เธอคงจะเป็น
ซาซาฮาระคุงมาช่วยข้างในนี่หน่อยซิ
ครับครับกำลังไปครับ งั้นก็กลับบ้านดีๆล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ซาซาฮาระงั้นเหรอ
เวลาต่อมาพักเที่ยง เออ
นายคือซาซาฮาระคุง อย่างนั้นสินะ
เฮ้ยเฮ้ยนะโอยะ นี่แกไปมีเรื่องอะไรกับยัยสโนไวท์ปากร้ายนี่มาอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อืม เมื่อวานนี้มีเรื่องกันนิดหน่อยน่ะ
ชิโรงาเนะโคยุกิ เธอค่อนข้างเป็นที่รู้จักในมัธยมปลายโอชิกิ เส้นผมสีน้ำเงินที่โดดเด่น ดวงตาสีฟ้าน้ำทะเลที่สดใสราวกับอัญมณี ใบหน้าที่สะสวยที่ไม่ว่าใครก็หลงเสน่ห์ของเธอ อีกทั้งยังเรียนเก่ง ไหวพริบก็ดี แถมยังเล่นกีฬาเก่งอีก เพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนรู้จักเธอคนนี้ไม่ใช่เรื่องที่กล่าวมาทั้งหมด
ขอบใจมากเลย เรื่องเมื่อวาน เมื่อวานยังไม่ได้พูดขอบคุณเลย ต้องถ่อมาถึงที่นี่ เพราะฉันดูจากชุดนักเรียนแล้ว เลยรู้ว่าพวกนายอยู่โรงเรียนเดียวกัน
คนอย่างคุณไม่เห็นต้องถ่อมาถึงที่นี่ เพื่อมาขอบคุณผมเกี่ยวกับเรื่องพรรค์นั้นเลย
ไม่ได้หรอก ฉันกลัวว่านายจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องบุญคุณน่ะ เพราะไม่อย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้น คนอย่างฉันไม่มีทางลดตัวลงมา เพื่อไม่มาคุยกับคนอย่างนายหรอก
เหตุผลที่ทำให้เธอคนนี้เป็นที่รู้จักก็คงเพราะไอ้นิสัยปากเสียนี่แหละ รูปงามแต่คำพูดถูกเคลือบไปด้วยยาพิษ จนได้รับฉายาว่ายายสโนไวท์ปากร้าย วันนี้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะยายสโนไวท์ปากร้าย
พูดดีๆกันไม่เป็นหรือยังไง จริงอยู่ที่เมื่อวานแอบกลัวอยู่บ้าง แต่ไม่เห็นต้องให้นายเข้ามาช่วยก็ได้หรอกนะ เรื่องแบบนี้ฉันจัดการคนเดียวได้อยู่แล้วล่ะ ขอร้องล่ะ เลิกทำตัวเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวสักที ฉันยิ่งไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครอยู่ด้วยสิ
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจแล้วล่ะ ว่าสิ่งที่เธอคนนี้จะสื่อมันคืออะไร คือว่านะคุณชิโรงาเนะคุณคงอยากจะตอบแทนผมด้วยการเดินกลับบ้านกับผมงั้นสินะ
เฮ้ย
เออจะหีจู่ๆก็พูดพูดเรื่องบ้าอะไรของนายกันนะยะ ไม่ได้ฟังสิ่งที่ฉันพูดหรือยังไงกันยะ แล้วไงถึงกลายเป็นเรื่องนี้ไปได้ล่ะ
เรื่องแค่นี้มองออกง่ายจะตายไป
ฮะ
เอ่อผมก็แค่เปลี่ยนวิธีพูดก่อนหน้านี้ ให้เป็นคำพูดที่คุณชิโรงาเนะอยากจะพูดจริงๆน่ะ
นี่ซาซาฮาระคุง คือเรื่องเมื่อวานขอบคุณมากนะ ตอนนั้นฉันกลัวจนพูดอะไรไม่ออกเลย ตอนที่ซาซาฮาระคุงได้เข้ามาช่วย เหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวที่มาช่วยเลยแน่ เลยอยากจะมาตอบแทนบุญคุณน่ะ
อืม ก็ประมาณนี้นะ
อย่าคิดเองเออเองได้ไหมยะ
อืม วันนี้ผมไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยสิ หลังเลิกเรียนก็ว่างอยู่ด้วย เอายังไงดีนะ
ชะฉันก็แค่ น้อย ฉันก็แค่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอนายอยู่ที่นะ
โอเคงั้น หลังเลิกเรียนเรามาเจอกันที่หน้าโรงเรียนนะ
ทำไมถึงได้ยินกันล่ะยะ ปกติจะต้องไม่ได้ยินแล้วถามฉันใหม่สิ
ตั้งแต่ตรวจการได้ยินมา ผลก็ออกมาว่าไม่ผิดปกติอะไรนะ
น้อยนะนายนี่มันซาซาฮาระคุง นายเนี่ยจะมีความสุขเกินไปแล้ว
โอ้ character ใหม่แฮะ พูดเสร็จแล้วก็หนี เมื่อกี้ใช่คุณชิโรงาเนะตัวจริงหรือเปล่าวะน่ะ ผิดคาดแฮะ วันนี้ skill อ่านใจของนายก็ยังน่าทึ่งเหมือนเดิมเลยนะ จะว่าไปแล้ว แกคิดจะเตือนคุณชิโรงาเนะเหมือนทุกครั้งที่แกเคยทำหรือเปล่า
ก็คงงั้นแหละมั้ง
อ่า น่าเสียดายชะมัด ทำไมคนอย่างแกถึงได้เนื้อหอมกันฟะ
หืม
โทษทีนะที่มาช้าน่ะ รอนานหรือเปล่า
ช่างมันเถอะ บอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร ก็อย่างที่นายพูดไว้เมื่อตอนพักเที่ยงนั่นแหละ ว่าฉันอยากจะตอบแทนบุญคุณของนายน่ะ เป็นเรื่องจริง แต่ มันจะไม่มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ ดังนั้นอย่าได้ใจไปซะละ
ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ออกเดทกับสาวน่ารักหลังเลิกเรียนอย่างนี้ทั้งที จะมีผู้ชายที่ไหนไม่คิดเข้าข้างตัวเองอย่างนั้นเหรอครับ
น่ารัก ออกออกเดทคคำชมใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอก ว่าแต่ที่พูดออกไปไม่ละอายปากตัวเองด้วยไงกันยะ
ไม่รู้สิครับ พอดีผมเป็นพวกประเภทที่คิดอะไรออกก็จะพูดพูดออกไป แถมผมยังแสดงออกทางสีหน้าไม่ค่อยเก่งด้วยนี่สิ
ประธาน ฉันขอโทษนะ ฉันได้ยินคำชมแบบนี้มาจนอั้นไม่ไหวแล้วล่ะ
งั้นเหรอครับ ผมมักจะอ่านใจคนได้ดีกว่าคนทั่วไป คุณชิโรงาเนะกำลังสนใจในตัวผมอยู่ ดังนั้น ผมควรจะ ควรที่จะบอกเธอไปตรงๆ
รีบๆเดินไปเลยย่ะ แล้วก็ห้ามชวนคุยกันจนกว่าจะถึงร้าน
เป็นเดทที่ไม่ง่ายเลยแฮะ
ก็ ก็บอกแล้วไงว่านี่ไม่ใช่เดท